ครับ สว่างคาตาเลยครับวันนี้ ลองเต็มน้ำเลย เอาเลยครับ คนเยอะอยู่เลย ครับแค่นี้ก่อนนะครับ ทีมงานครับ สว่างคาตาครับผม นี่ครับ ยังครับ ยังไม่กลับ นี่เต็มเลยครับผม อึ่งก็ยังร้อง ครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว หมานครับ หมาน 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 ครับ ทีมงานสว่างคาตาครับวันนี้ครับ วันนี้หยุดครับ
ผมน่ะอยู่นำเพิ่น ผมได้อึ่งเด้ ผมตัก ตัก ตัก ผมเลยว่าไป
อ่ะ สว่างคาตา
โอ้ เห็น
เลย บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย วิดีโอดิ
มองทาง
มันจะมีหลุมอยู่นี่เด้อีกอะ ที่เขาไปย่าง